โดยปกตินะครับเพลงทั่วไปจะใช้เสียงในการบรรเลงใช่ไหมครับ แต่เพลงนี้ไม่มีเสียงอะไรเลย ใช้แต่ความเงียบ และก็กลายเป็นผลงานชิ้นเอกศิลปะด้านดนตรีในสมัยนั้นด้วย เพราะอะไรครับ Let's go และเพลงนี้มีชื่อว่า 433 ประพันธ์โดย johncage เมื่อปี 1952 ความยาวก็ตามชื่อเพลงเลยครับ 4 นาที 33 วินาที โดยสกอร์ของเพลงนี้นะครับมี 3 movement และแต่ละ movement นี้ไม่มีโน้ตตัวไหนเข้ามาทำให้เกิดเสียงเลยครับ ดูจากตัวอย่างนี้ก็ได้ครับ
โอ้โหถามจริง4
ซึ่ง
นาทีเนี่ยไอ้คนมาเสียเวลาหรือไงวะไม่มีอะไรทำหรือไงไอ้คนแต่ง
ขอพูดให้จบก่อนนะได้โปรดอย่าเพิ่งแสดงนิสัยในอดีตของตัวเองออกมา รู้ว่าเป็นคนที่ชอบทำงานในห้องน้ำเนาะชอบขัดเนี่ย จริงๆ เจ้าตัวไม่ได้กลัวนะครับ แต่เขาตั้งใจมากกว่า จุดประสงค์ก็คือพยายามจะบอกว่าความเงียบไม่มีอยู่จริง เพราะถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เล่นดนตรี แต่เสียงบรรยากาศ เสียงพัดลม เสียงเก้าอี้ เสียงไอจากผู้ชม ก็สามารถเป็นดนตรีได้เช่นกัน ซึ่งแนวคิดนี้ค่อนข้างเฉียบขาดและแหวกแนวดนตรีคลาสสิกสุดๆ ไปเลยในตอนนั้น และทุกคนคิดว่าเพลงนี้เพราะไหมครับ
มันจะไปเพราะได้ยังไงวะก็มันไม่มีเสียงอะไรเลยนี่ถามก็ถามอะไรแปลกๆ
สักทีนี่